โอ้ยอ่อมเขียดทรายพี่น้อง หอมหอมนะครับ ใส่เห็ด เห็ดบดแหน่ใส่ อันผักหอมแหน่แล้วก็หมักบวบ อ่อมเขียดทรายพี่น้องมื้อนี้เขียดทรายครับ หม้อเฮาเดือดเอาเขียดลงก่อน กะปิเจ้าดิ เออตัวนั้นมาก็ได้ แกงอ่อมเขียดทรายพี่น้อง ตำ เครื่องก่อนตำเครื่องก่อน หอมหัวแดงแหน่ตะไคร้แหน่ แล้วก็ข้าวข้าวเหนียวแช่เนาะพี่น้องเนาะ รวมกันรวมกันเป็นข้าวเบื่อพี่น้อง ตับแป๊บหนึ่งครับ ตำแหลกแล้วได้พี่น้องเขียดก็ เปื่อยแล้วครับเปื่อยแล้วสิบกว่านาทีแล้วเอาเกลือมาลง เกลือมาลง ข้าวเบื่อลงครับข้าวเบื่อลง โอเค อ่ะเกลือปลาแดกเข้ามาลง นี่ ผักข้าวใส่ บวบแน่ แล้วก็อิหยังก็ต้น ดอกหอมเนาะดอกหอม เห็ดเห็ดเห็ดอันนั้นเด้พี่น้องเห็ดบดเห็ดบดครับ
เฮ็ดบ่น้ำหมอก
เห็ดบดน้ำหมอกเห็ดบดออกแล้วครับ ต้นหอมแน่ผักอีตู แล้วเราใส่อยู่บ่
เนี่ย
อิหยังก็
เป็นหยัง
อ่ะ
โอเคเลย
เอาปลาแดกลงลงให้มันนะ มันจืด เกลือเหยาะจักหน่อยหนึ่ง ปลาแดกมาลงบัดนี้ ปลาแดกลงพี่น้องปลาแดกลง จักสองช้อน
ขามเปียก
มะขามเปียก ปลาแดกมันจืดจักหน่อยพี่น้องเจ้าผักลง เขียดนะครับต้มนานแล้วล่ะ ออมน้ำบัวหลัวพี่น้องออมน้ำบัวหลัวแกงออม เห็ดบดกำลังออกหลายเห็ดบดละหมอก
ลง
ลงเลยผักลงครับเอาผักลง คน อ่อมเขียดทรายครับ บางคนบางบ้านเพิ่นยังเอิ้นเขียดจะนาอยู่เดะ แต่ว่าหน้าฝนแล้วนี่ผมเอิ้นเขียดทรายบ้านผม ยังเป็นดอกอยู่ไหม ยามละไว้หั่นละ
อืมฝดแล้ว
เดือดบกๆพี่น้องหอมๆนี่ฮะปิดท้ายด้วย ผักอีตู่ครับ อ่อมเขียดทรายครับมื้อนี้
อยู่ที่แยงไม่ถูก
ฮะ
ใส่ปากเลยมาใส่จักหน่อยก็ให้มันหอม เด็ดเอา
โอ้หอมคักพี่น้องเอ้ย หอมใส่ผักสิหลายๆนี่ ขะแยงลงขะแยงแห้งดอกครับ
ตากแล้วใหม่ๆ
ครับ คนแหน่คนแหน่อย่ามันติดเออผักอีตู่
ชูรสลงก่อนเอาไป
ชูรสปิดท้ายนิดหนึ่งครับ อ่อมแบบน้ำอั่วๆใส่กันครับ เห็ดบดกำลังออกหลายพี่น้อง หอมใส่กันครับ ซิมเบิ่ง ซิมแล้วก็สิปรุงเลยได้น้ำมันรัวๆพอดี เติมน้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง
พอบ่ล่ะ
พอแล้ว
ปรุงเลยบัด
มาได้พี่น้องตักให้พี่น้องเบิ่งในจักหน่อยหนึ่งครับโอเคครับเรียบร้อยได้พี่น้องสุกแล้วสุกแล้วมาได้ครับมาได้ อ่อมเขียดทรายครับผม